เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาขยี้ขยำให้เห็นภาพ เพราะฉะนั้นวันนี้หัวข้อเลยว่าเราจะต้องมีตัวตนบนโลกออนไลน์ให้ได้นะคะ ซึ่งคำว่าการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์คืออะไรล่ะ การสร้างตัวตนก็คือการเสนอนะนำเสนอในรูปแบบของเราให้คนเขาจดจำเราได้ ในแบบฉบับที่เราอยากให้เขาจดจำเรานะในแบบที่เราอยากให้เขาจดจำเรานะคะก็คือการนำเสนอทำยังไงก็ได้ ให้คนรู้จักเรา ให้คนเห็นหน้าเราจำหน้าเราให้ได้จำชื่อเราให้ได้ เห็นเราแล้วเขาจะนึกออกเลยว่าเราคือใคร เราคือใครโดยไม่ต้องบรรยายเลยบอกนี่คือเขาเรียกการมีตัวตนบนโลกออนไลน์ คือคนจดจำเราในแบบฉบับที่เราอยากให้เขาจดจำนะคะ โอเคไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้การสร้างตัวตนทำยังไงก็ได้ ให้คนเขาจำเราให้ได้ เป็นภาพจำนะจำในแบบฉบับที่เราอยากให้เขาจดจำด้วยทำไมครูภัคพูดแบบนี้ เพราะว่าในแต่ละคนเนาะจะมีหลายบุคลิกหลายอารมณ์หลายสิ่งหลายอย่าง แต่เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องการออกมาสร้างตัวตนเดี๋ยวจะบอกว่าหลักในการสร้างตัวตนต้องทำยังไง เพราะฉะนั้นต้องออกมาสร้างตัวตนในแบบฉบับที่เราอยากให้เขาจดจำบนโลก TikTok ก็จะเห็นเฉพาะว่าครูภัคเป็นครูสอนออนไลน์เท่านั้นเพราะครูภัคต้องการให้คนจดจำครูภัคในการเป็นครูสอนออนไลน์และก็ทำมูมอแค่นั้น หลักในการสร้างตัวตนที่เราเลือกให้เขาเห็นเราเราเห็นเขาเขาเห็นเราในแบบฉบับที่เราอยากให้เขาเห็นไม่พอ ระหว่างที่เราออกมาสร้างตัวตนนะ เป้าหมายของเราคือเราอยากขายสินค้าและบริการของเราถูกต้องไหมคะ เราอยากมีตัวตนเราอยากให้เราอาจจะบางคนไม่มีสินค้าขายแต่อยากจะได้สปอนเซอร์เข้ามา หรืออยากจะได้ค่าโฆษณาจาก YouTube Facebook อันนั้นคือเป้าหมายของเรา ลึกๆ นั่นคือเป้าหมายชัดเจนอยู่แล้วนะคะ เป้าหมายชัด แต่ระหว่างทางนี่คือหลักของการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์เลยนะคะ ระหว่างทางเราจะมาขายจงจงปงปงไม่ได้นะคะ เขาไม่เอาโลกสมัยนี้มันเปลี่ยนไป วันๆก็จะออกมาทำแต่แบบนี้ทำคลิปแต่แบบนี้ไลฟ์สดแต่เรื่องแบบนี้บอกเลยนะคะ เราไม่สามารถขายได้แล้ว คนทุกวันนี้เขาไม่ได้ซื้อของที่ถูกกัน เขาไม่ชอบให้ใครยัดเยียดการขายให้นะคะ เพราะฉะนั้นหลักการสร้างตัวตนที่เราจะทำให้เราสำเร็จบนโลกออนไลน์ คือเราจะต้องออกมาให้คุณค่ากับผู้คน ออกมาให้คุณค่ากับผู้คนบนโลกออนไลน์นะคะ ว่าเรานะถ้าเขานึกถึงครูภัคนึกถึงอะไร นึกถึงครูภัคว่าครูภัคอยากจะออกมาให้ผู้คนได้เห็นค่าของออนไลน์นั่นคือความปรารถนาดีอย่างก้นบึ้งของหัวใจ เพราะฉะนั้นการที่คนจะมารักมาชอบมาติดตามเรา เขาจะต้องสัมผัสได้ว่าคนคนนี้เป็นคนคนนี้มันถูกจริตตรงจริตกับเรา แล้วเขาจะชอบเรา